สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ VIPS Station กับทำอะไรกินดีนะ วันนี้เรามาพร้อมกับเมนูต้อนรับเทศกาลแห่งความรักนะจ๊ะเพื่อใครจะเอาไปทำให้เพื่อนให้แฟนให้ใครก็ได้ที่อยากจะให้ในกับเมนู Red Velvet Lava ในส่วนของเมนูวาเลนไทน์เนี่ยเราเคยทำไว้ปีที่แล้วเนอะจะมีเป็นช็อกโกแลตวาเลนไทน์เนอะมีเป็นบราวนี่ฟอเรโรจริงๆมันมีเมนูช็อกโกแลตอื่นๆที่เพื่อนๆสามารถที่จะเอามาทำได้หลายตัวเลยก็ลองไปดูกันได้นะจ๊ะมาส่วนวิธีทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยเตรียมเป็นพิมพ์มาเนอะอันนี้เราใช้เป็นพิมพ์วงกลมก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยทำการทาไขมันเนอะบริเวณก้นแล้วก็ขอบๆเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแป้งเนอะในการโรยเขาเคาะให้ทั่วพิมพ์เลยเนอะวิธีนี้นะมันเป็นการเตรียมพิมพ์เค้กอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนอะพอได้พิมพ์แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาน้องเขาพักเอาไว้ก่อนนะจ๊ะชึบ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 เดี๋ยวเรามาทำตัว red velvet ลาวากันเลยเนี่ยส่วนผสมอย่างแรกดาร์กช็อกโกแลต 70% 85 กรัม ตามด้วยเนยสด 45 กรัม จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำน้องเขาไปเข้าไมโครเวฟเพื่อให้ช็อกโกแลตกับเนยมันละลายเนอะเวฟประมาณ 40 วินาที โอเคมาตอนนี้เราละลายช็อกโกแลตได้ที่โอเคแล้วเนอะเดี๋ยวเราจะเทเขาเนี่ยใส่ลงในชามผสมอันใหญ่เลยจ้าน่ากินมากเวอร์ทีนี้สิ่งที่สำคัญของ Red Velvet ที่ขาดไม่ได้เลยอ่ะก็คือสีผสมอาหารสีแดง ถ้าไม่ใส่มันก็คือช็อกโกแลตลาวา ตัว Red Velvet Cake ปกติอ่ะเขาจะใส่เป็นตัวน้ำส้มสายชูเข้าไปในส่วนผสมด้วย เพื่อให้ส่วนผสมของเค้กอะมันมีความยุ่ยคล้ายๆกับพรมกำมะหยี่อะไรเงี้ยนางเลยเรียกว่า Red Velvet กัน แต่ในส่วนของลาวาไม่ต้องกำมะหยี่แล้วล่ะ คือเราโฟกัสแค่ลาวาเข้าใจป่ะไหลซุ่มไหลซุ่มออกมาแค่นี้แหละพอใจแล้วโอเคนะคะ ใส่ไข่ลงไปไข่อันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นไข่1ฟองเต็มใบเนื้อกับอีกฟองหนึ่งเราจะใช้เป็นไข่แดงอีก1ฟอง ก็คือเป็นไข่ไก่1ฟองบวกไข่แดงอีก1ฟองนะจ๊ะค่อยๆคนก่อนออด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 ชิบชื่อตอนนี้ส่วนผสมมาได้ประมาณนี้เนอะเดี๋ยวเรามาร่อนในส่วนของของแห้งลงไปนะจ๊ะมือค่ะเลือดไหลก็จะมีแป้งเค้ก 30 กรัม น้ำตาลป่น 20 กรัม น้ำตาลป่นมันคือน้ำตาลป่นเนอะมันไม่ใช่น้ำตาลไอซิ่งเนอะแต่ถ้าเกิดว่าใครหาน้ำตาลป่นไม่ได้จริงๆจะใช้ไอซิ่งแทนก็ได้ น้ำตาลป่นมันคือน้ำตาลที่เอามาป่น ส่วนไอซิ่งมันคือน้ำตาลป่นที่ผสมแป้งข้าวโพดนะคะทุกคนร่อนลงไปเลยเอากระเด็นปิวอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะคนตะล่อมให้เขาเข้ากัน เดี๋ยวเราใช้เป็นไม้พายเนอะคนเช็คส่วนผสมเขาอีกรอบนึงให้เขาเข้ากันดีจริงๆนะจ๊ะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการตักส่วนผสมลงในตัวพิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้เลยนะจ๊ะเคาะเขาสักเล็กน้อยนำเข้าอบเลย อบที่อุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียส ไฟล่างใช้เวลาอบประมาณ 7-8 นาที หรือว่าหลังจากที่นำออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แตะขอบข้างๆเนอะแล้วก็คว่ำลงบนจานเสิร์ฟทันทีนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะจ๊ะ แดงได้ใจมากเลยเนี่ย
ใช่ไหม ลิ้นยังแดงเลยอ่ะ
จริงปะ
เออฟันแดงด้วยยิ้มให้กล้องดิ แดงแจ๋เลย
มันก็คือรสช็อกโกแลตแหละ แต่ว่ามันอาจจะเทียบกับตัวช็อกโกแลตลาวาเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ขมเข้มขนาดนั้นเพราะว่าส่วนนี้เราไม่ได้ใส่ผงโกโก้เข้าไปเนอะตัวนี้เขาจะเบาหน่อย มันจะกินง่ายกว่าอะไรอย่างนี้ลองไปทำดู ใครลองทำแล้วเป็นยังไงก็เมนบอกมาที่ข้างล่างคลิปกันด้วยนะจ๊ะ ใครลองแบบเอาไปทำให้แฟนคนที่แอบชอบอยู่ไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงเนี่ยฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ